สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณกำลังอยู่กับ The History และนี่คือตำนานอาหารโลกครับ เรายังอยู่กับ <coughs> เรื่องราวในตำนานอาหารโลกเรียกได้ว่าเป็น ตอนสุดท้ายแล้วครับ สี่ ตอนสุดท้ายแล้วก็จะจบซีรีส์เรื่องนี้แล้วครับ และเรายังค้างคาอยู่ที่เรื่องของ อาหารจีนครับ หนึ่งในอาหารสัญชาติที่แมสระดับโลก แล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน ยิ่งไปกว่านั้นนะฮะ แทบไม่น่าเชื่อเลยครับว่า อาหารจีนมันเป็นอาหารที่กินตามหลักปรัชญาด้วยครับ เป็นอาหารที่ให้ปรัชญาชีวิตกับเราด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องราวของอาหารจีนจะเป็นยังไงนั้น ไม่รอช้าไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ในสายตาชาติตะวันตกนะครับ อาหารจีนเนี่ยมีความหลากหลายแล้วก็ซับซ้อนอย่างยิ่งครับ มีตั้งแต่ซุปรังนกไปจนถึงหมูเปรี้ยวหวาน วิธีหนึ่งในการทำความเข้าใจอาหารจีนที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือการศึกษาจากหลักปรัชญาสำคัญสองหลัก ซึ่งฝังลึกอยู่ในวัฒนธรรมจีนนะครับ ได้แก่ลัทธิเต๋าแล้วก็ลัทธิขงจื่อ ซึ่งมันก็ส่งผลต่อการปรุงอาหารและวิธีการกินอาหารของคนจีนด้วยครับ ลัทธิเต๋านะครับมีพื้นฐานคำสอนมาจากของท่านเล่าจื้อนะครับ ผู้มีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่หกก่อนคริสตกาลครับ แล้วก็ว่ากันว่าท่านเป็นอาจารย์ของขงจื่อด้วย แนวคิดนี้แนวคิดที่เกี่ยวข้องกับเต๋านะครับ ก็คือพลังนำทางจักรวาล ซึ่งทำให้ทุกสิ่งอยู่ในสมดุล สอดคล้องกับหลักความคิดเรื่องหยินหยาง แล้วก็พลังตรงข้ามที่ส่งเสริมกัน และมันอยู่ในทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้รวมถึงอาหารด้วยครับ ผู้นับถือลัทธิเต๋าเชื่อว่าอาหารแต่ละชนิดจะมีหยินหรือว่าหยางอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ในนั้นครับ อาหารที่เป็นหยินเนี่ยจะมีคุณสมบัติทำให้เย็นครับ ส่วนอาหารที่เป็นหยางก็จะทำให้อุ่น ดังนั้นนะครับ หาก หากว่าอย่าหากว่าหยางในอาหาร หากว่าสัดส่วนนี้ในอาหารจานใดจานหนึ่งเนี่ยมันมีสมดุล เราก็จำเป็นที่จะต้องทำให้หยินและหยางเนี่ยอยู่อย่างสมดุลและเหมาะสมด้วยวิธีปรุงอาหารมีบทบาทต่อเรื่องนี้ครับ เช่นด้วยวิธีการต้มหรือนึ่ง ซึ่งเป็นวิธีแบบหยิน ส่วนการทอดหรือย่างเนี่ยเป็นวิธีแบบหยางนั่นเอง ตามแนวคิดนี้นะครับ อาหารต้องการผ่าต้องผ่านการปรุงที่พิถีพิถัน แล้วก็มีสมดุลครับ อีกทั้งควรหลีกเลี่ยงการกินแบบตะกะตะกราม แล้วก็ไม่กินจุบกินจิบครับ นอกจากจะดีต่อสุขภาพแล้วนะครับ ความคิดเรื่องการกินแต่พอดี อาจพัฒนามาจากความเชื่อในยุคทองครับ ว่าผู้คนเนี่ยไม่จำเป็นต้องกินอะไรเลย เพราะจะสามารถอยู่ได้ด้วยพลังจักรวาลหรือพลังชีครับ ดังนั้นครับ พลังหยินหยางของลัทธิเต๋าก็คือไม่ควรกินอาหารมากเกินไปครับ รวมถึงไม่ควรกินอาหารดิบด้วย เพราะว่าผู้นับถือลัทธิเต๋าเนี่ยเชื่อว่าอาหารดิบเนี่ยทำให้ร่างกายอ่อนแอจากการมีพลังเย็นในท้องมากเกินไปครับ ด้วยเหตุนี้ครับ ผักทุกชนิดต้องผ่านการปรุงอันหลากหลาย อย่างน้อยก็นึ่งหรือว่าผัดอย่างใดอย่างหนึ่ง ประโยชน์ต่อสุขภาพที่เกิดขึ้นจากอาหารแต่ละจานก็สำคัญเช่นกันครับ เพราะอาหารถือเป็นสิ่งป้องกันโรค และเครื่องปรุงทุกชนิดในจานก็ควรจะส่งเสริม ให้เกิดสุขภาพดีในภาพรวมครับเช่นขิงเป็นสิ่งที่ลัทธิเต๋านิยมเป็นพิเศษครับเพื่อช่วยย่อยและก็ลดความดันเลือดเมื่อมีสิ่งที่ต้องใคร่ครวญมากมายขนาดนี้ครับเชฟผู้นับถือลัทธิเต๋าคงเอื้อมไปคว้าขิงทุกครั้งที่มีโอกาสนะฮะ ส่วนขงจื่อครับเป็นนักปราชญ์เจ้าของคำสอนที่มีความสำคัญต่อ ความคิดของชาวจีนจนถึงทุกวันนี้เขาเกิดในยุคอนาธิปไตยครับที่มีการรบพุ่งกันเป็นประจำคำสอนทั้งหมดเขาเน้นไปที่การสร้างสมดุลและระเบียบโลกครับเขาเชื่อในการให้ความสำคัญด้านการศึกษาและการพัฒนาตนเองอีกทั้งเชื่อว่าคนควรยึดมั่นในศีลธรรมเพื่อจะไม่ทำผิดและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขขงจื่อให้ความสำคัญอย่างมากกับอาหารซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งสามจำเป็นสามประการเพื่อสังคมที่ดีอีกสองอย่างก็คือกองทัพและก็ความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับลัทธิขงจื่อเนี่ยเน้นว่าหากต้องการให้อาหารมื้อหนึ่งมีทั้งคุณค่าและประสบการณ์ที่ดีอาหารแต่ละจานควรผสมผสานสีสันรสชาติกลิ่นและรสสัมผัสอย่างเหมาะสมครับแนวคิดนี้ยังถือเป็นหัวใจของอาหารจีนจนถึงทุกวันนี้ส่วนผสมควรมีสมดุลเช่นเดียวกับลัทธิคำสอนของลัทธิเต๋าครับและเช่นความมันเลี่ยนของเป็ดปักกิ่งต้องถูกหักล้างด้วยต้นหอมครับส่วนรสหวานก็ต้องมีรสเปรี้ยวไว้หักล้างจื่อนี่เองที่ตอนชาวจีนว่าเป็นเรื่องไร้อารยธรรมและอันตรายครับหากนำมีดมาที่โต๊ะอาหารรับที่โต๊ะรับประทานอาหาร นับตั้งแต่นั้นอาหารจีนก็เสิร์ฟเป็นชิ้นพอดีคำละและรับประทานเหมือนกับเข็มถักไหมพรมเพราะฉะนั้นนะครับอาหารจีนจะถูกหั่นมาเป็นที่เรียบร้อยเพราะเขาจะไม่ให้เอามีดมาไว้บนโต๊ะอาหารเด็ดขาดหลักการเกี่ยวกับอาหารอีกข้อจากนักคิดผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้ก็คือห้ามกินอาหารตามลำพังครับอาหารควรเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันเพื่อให้ผู้คนได้ปฏิสัมพันธ์ต่อกันและต่ออาหารน่าสนใจที่เขายังสอนด้วยว่าผู้นี้เป็นคนผู้นี้จะเป็นคนครัวชั้นเลิศได้ต้องเป็นพ่อสื่อแม่สื่อชั้นเลิศมาก่อนนะฮะ ศิลปะการทำติ่มซำนะครับเริ่มต้นเมื่อหลายร้อยปีก่อนในรูปของว่างสำหรับผู้คนที่เดินทางค้าขายบนเส้นทางสายไหมครับเส้นทางนี้เชื่อมโยงธุรกิจผ้าไหมกำไรดีของจีนเข้ากับดินแดนตะวันออกกลางแอฟริกาแล้วก็ยุโรปด้วยเหตุนี้ครับจึงมีโรงน้ำชาผุดขึ้นเป็นราวดอกเห็ดครับตลอดเส้นทางเพื่อเป็นที่พักผ่อนแก่นักเดินทาง ตอนแรกนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมครับที่จะกินชาไปกินอาหารไปเพราะเชื่อว่ามันอาจจะทำให้เกิดน้ำหนักมากเกินไปครับและมันก็ยังขัดแย้งกับลัทธิคำสอนของลัทธิเต๋าด้วยแต่ภายหลังครับเชื่อกันว่าน้ำชาช่วยในการย่อยอาหารและเจ้าของร้านน้ำชาก็เริ่มเพิ่มอาหารว่างเบาๆหลายๆอย่างเข้าไปครับซึ่งก็ได้รับความนิยมสูงแล้วก็กลายเป็นธรรมเนียมการเกิดติ่มซำในที่สุดครับ ติ่มซำแปลตรงตัวว่าสัมผัสหัวใจครับเนื่องจากมันทำโดยเจตนาที่จะให้เป็นแค่อาหารว่างไม่ใช่อาหารหลักประกอบด้วยของนึ่งชิ้นเล็กๆอาทิขนมจีบไส้หมูหรือว่ากุ้งหรือว่าปอเปี๊ยะลูกชิ้นหรือข้าวห่อใบบัวทั้งหมดนะครับมาเสิร์ฟในเข่งไม้ไผ่ ทาปาสแบบฉบับกวางตุ้งก็มีขายในร้านอาหารตั้งแต่วันตั้งทั้งวันนะครับตั้งแต่อาทิตย์ขึ้นไปจนถึงอาหารมื้อใหญ่ตอนเย็นแล้วก็เสิร์ฟกับชาเสมอครับอันที่จริงนะครับเวลาชาวจีนชวนกันไปกินติ่มซำจะพูดว่ากันไปหยำฉากันเถอะนะฮะซึ่งก็แปลว่าไปดื่มน้ำชากันเถอะนะฮะแสดงให้เห็นว่ากิจกรรมทั้งสองอย่างนี้ใกล้ชิดกันมากครับและดูเหมือนว่าเป็นสิ่งที่จะต้องทำคู่กันด้วยในออสเตรเลียนะครับคำว่าติ่มซำเนี่ยเขาใช้คำว่าหยำฉานะฮะเรียกติ่มซำด้วยซ้ำ ไม่ต่างจากผับในอังกฤษครับที่เบียร์หนึ่งพายจะต้องกินคู่กับมันฝรั่งทอดหนึ่งถุงนะฮะสิ่งที่ถือเป็นธรรมเนียมเมื่อกินติ่มซำก็คือต้องรินชาให้เพื่อนก่อนครับแล้วจึงรินให้ตัวเองจากนั้นเพื่อนร่วมโต๊ะก็จะขอบคุณด้วยการงอนิ้วชี้นิ้วกลางคู่กันแล้วก็เคาะลงบนโต๊ะครับ เรื่องนี้มันมีตำนานอยู่ว่า ฮ่องเต้องค์หนึ่งของจีนเนี่ยไปดื่มน้ำชากับพระสหายนอกวังด้วยการปลอมตัวออกไปครับขณะที่กำลังหยำฉาดื่มน้ำชาอยู่ครับ ฮ่องเต้เนี่ยก็รินน้ำชาให้พระสหายอย่างยิ่ง ซึ่งถือเป็นเกียรติยศอย่างยิ่งซึ่งโดยปกติแล้วนะครับจะต้องทำการคุกเข่าโค้งคำนับถวายบังคมด้วยแต่ว่าฮ่องเต้เนี่ยปลอมตัวออกมาการโค้งคำนับก็คงจะเป็นการเผยตัวตนของพระองค์ในที่สาธารณะสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเคาะนิ้วชี้กับนิ้วกลางบนโต๊ะสื่อแทนการโค้งคำนับขอบคุณนั่นแหละครับมันก็เลยกลายเป็นธรรมเนียมนี้เองครับว่าเมื่อเพื่อนรินน้ำชาให้เราจะต้องงอคิ้วและเคาะโต๊ะเป็นการแสดงความขอบคุณ ติ่มซำแพร่หลายมากขึ้นในราชวงศ์ซ่งครับเนื่องด้วยร้านน้ำชาเฟื่องฟูทั่วจีนพอมาถึงตอนที่มาโคโปโลเดินทางมาถึงจีนในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ร้านน้ำชาและติ่มซำก็กลายเป็นวัฒนธรรมของจีนไปแล้วครับและเมื่อนักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่กลับถึงยุโรปในปี หนึ่งพันสองร้อย เก้าสิบห้า เขาก็แนะนำให้ชาวยุโรปรู้จักผลการผลงานการคิดค้นและขนบธรรมเนียมบางอย่างของชาวจีนครับแล้วก็ยังเขียนเรื่องเหล่านี้ด้วยแต่ติ่มซำนะครับไม่ใช่หนึ่งในนั้นครับอันที่จริงชาวตะวันตกไม่รู้จักมันจนกระทั่งชาวจีนอพยพมาตะวันตกเมื่อไม่นานมานี้เองครับราวศตวรรษที่สิบเก้าครับที่ไชน่าทาวน์เนี่ยปรากฏขึ้นตามหัวเมืองใหญ่ทั่วโลกและไชน่าทาวน์ก็กลายเป็นแหล่งลงหลักปักฐานของผู้อพยพส่วนใหญ่และชาวตะวันตกก็ได้รู้จักความอร่อยของติ่มซำครับเมื่อเขาไปเยือนไชน่าทาวน์ในท้องที่ของตัวเอง ทุกวันนี้ครับติ่มซำมีหลายรูปแบบครับทั้งของหวานและของคาวเนื่องจากติ่มซำเป็นชนิดอาหารที่ไม่ใช่ที่ไม่มีสูตรเฉพาะตัวครับเชฟจึงต้องใช้จินตนาการได้สามารถที่จะใช้จินตนาการได้ตามใจชอบครับในการสร้างสรรค์อาหารด้วยวิธีการที่หลากหลายไม่ว่าจะต้มหรือว่านึ่งอย่างไรก็ตามครับหัวหัวใจของติ่มซำยังคงเหมือนเดิมนั่นก็คือทุกอย่างต้องเสิร์ฟในสัดส่วนน้อยครับอาหารปรุงสุกใหม่ทุกวันใส่รถเข็นไปรอบๆเพื่อให้ลูกค้าเลือกสิ่งที่ถูกตาต้องตาต้องใจเมื่อรถเข็นผ่านครับ พอลูกค้าออกจากร้านก็คำนวณราคาจากจำนวนขนาดและสีของจานบนโต๊ะนี่คือระบบที่เปิดช่องให้มีการตุกติกครับลูกค้าที่กินไม่หมดหรือไม่ซื่อสัตย์เนี่ยก็มักจะซ่อนหรือว่าขโมยจานดังนั้นครับพนักงานจึงมักจดจำนวนจานที่ลูกค้าหยิบออกไปด้วยเสมอครับ ปอเปี๊ยะทอดนะครับทำจากแผ่นแป้งบางเรียบห่อเนื้อไส้เนื้อสัตว์อ่ะหรือไม่อาจจะเป็นอาหารทะเลหรือว่าผักแล้วก็นำไปทอดกรอบเดิมเนี่ยเสิร์ฟเป็นอาหารว่างครับแล้วไว้กินกับชาและเมื่อญาติหรือเพื่อนมาเยี่ยมเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีการทำอาหารชนิดนี้เลี้ยงด้วยสีสันหลังทอดดูสุกเปล่งปลั่งเหมืองทองครับทำให้มีผู้ยนเชื่อมโยงปอเปี๊ยะทอดเนี่ยกับความเจริญรุ่งเรืองและความโชคดี ชื่อภาษาอังกฤษของอาหารชิ้นนี้นะครับจริงๆแล้วเพิ่งเริ่มมามีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นี่เองครับ โดยมาจากธรรมเนียมการเสิร์ฟปอเปี๊ยะทอดในวันแรกของปีซึ่งก็คือวันปีใหม่ของจีนวันตรุษจีนนั่นแหละครับซึ่งตรงกับวันแรกของฤดูใบไม้ผลิหรือว่าสปริงตามปฏิทินจันทรคติ ดังนั้นครับในภาษาอังกฤษก็เลยเรียกปอเปี๊ยะทอดว่า spring roll ครับและถ้าคุณสั่งปอเปี๊ยะในร้านแต่ว่าปอเปี๊ยะทอดนี้คุณจะเจอแค่ในร้านอาหารจีนนะครับแต่ถ้าคุณไปที่เวียดนามครับคุณจะไม่เจอปอเปี๊ยะทอดครับแต่คุณจะเจอปอเปี๊ยะแบบสดหรือปอเปี๊ยะแบบไม่ทอดนั่นเองครับซึ่งคนเวียดนามเขาถือว่าเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพครับแต่ว่าคนจีนไม่นิยมกินปอเปี๊ยะลักษณะนี้ปอเปี๊ยะของเวียดนามก็คือทำจากแผ่นข้าวเจ้าครับห่อไส้กุ้งแล้วก็สมุนไพรสดซึ่งในกรณีนี้ภาษาอังกฤษก็จะเรียกปอเปี๊ยะสดว่า summer roll ซึ่งตรงข้ามกับ spring roll นั่นเองครับเอาเป็นว่าปอเปี๊ยะทอดก็คือของจีนส่วนปอเปี๊ยะสดเป็นของเวียดนามนั่นเองครับ เป็ดปักกิ่งเป็นหนึ่งในอาหารหรูระดับโลกครับเป็นเป็ดย่างอาหารปราณโปรดของจีนมาตั้งแต่สมัยโบราณแต่ว่าเป็ดปักกิ่งที่เราเพิ่งจะที่เราคุ้นเคยกันอยู่เนี้ยมันเพิ่งจะเป็นที่รู้จักทุกวันนี้และเกิดขึ้นในยุคหลังครับนั่นก็คือปลายสมัยราชวงศ์หมิงแล้วเมื่อจีนย้ายเมืองหลวงจากนานกิงไปที่เป่ยจิงหรือปักกิ่งนะครับในปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อนหน้านั้นนะครับเป็ดที่นำมาย่างเนี่ยจะเป็นเป็ดตัวเล็กๆที่อยู่รอบที่อยู่ในคลองรอบๆเมืองนานกิงแต่การย้ายเมืองหลวงเนี่ยส่งผลกระทบอย่างไม่คาดคิดครับเป็ดพวกนี้ได้กินธัญพืชที่หล่นจากเรือท้องแบนที่แล่นไปมาระหว่างนานกิงกับปักกิ่งทำให้มันตัวใหญ่ขึ้นครับผ่านไปหลายปีจึงพัฒนากลายเป็นเป็ดชนิดใหม่ที่ตัวใหญ่และอ้วนกว่าเดิมครับจากนั้นเกษตรกรก็นำมันพวกมันมาเลี้ยงให้ให้ได้เนื้อและไขมันมากขึ้นก่อนจะนำไปย่างและให้เกิดความกรุบกรอบแสนอร่อยครับเมื่อชาวจีนเริ่มบังคับให้เป็ดกินอาหารเพื่อเพิ่มไขมันใหม่มากขึ้นมันก็กลายเป็นอุตสาหกรรมอาหารชนิดใหม่ขึ้นมาครับ เป็ดปักกิ่งเดิมเป็นอาหารของมหาเศรษฐีชาวจีนนะครับจะกินแค่หนังเป็ดกรุบกรอบรสเค็มที่ย่างนานตลอดทั้งวันจนวาววับเป็นสีน้ำตาลสวยเนี่ยแหละฮะกินห่อกับผักและก็แป้งสำหรับชาวจีนนะครับอาหารจานนี้ถือเป็นเรื่องของรสชาติรสสัมผัสและค่าใช้จ่ายซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับคุณค่าทางอาหารอะไรเลยนะฮะเนื้อเป็ดเป็นแค่สิ่งที่ใช้ปรุงและเพิ่มรสชาติให้หนังเท่านั้นครับโดยจะยกเนื้อให้คนรับใช้กินเช่นเดียวกับแป้งหุ้มพายในสมัยยุคกลางนั่นแหละครับซึ่ง <laughs> ตลกดีนะฮะคนรวยกินหนังคนจนกินเนื้อนะฮะเมื่อเป็ดปักกิ่งแพร่แพร่ไปยังโลกตะวันตกในศตวรรษที่ยี่สิบครับแฟนหลายคนของอาหารจานนี้ซึ่งในฝรั่งเศสเรียกว่ากานาลาเก้นะครับซึ่งแปลตรงตัวว่าเป็ดทาน้ำมันเคลือบเงาเนี่ยนะฮะเข้าใจผิดเกี่ยวกับวิธีกินแบบจีนจึงบริโภคหมดทั้งเนื้อและตัวทั้งเนื้อและหนังครับซึ่งอาหารจานนี้ตามธรรมเนียมแล้วจะต้องเสิร์ฟพร้อมแผ่นแป้งแผ่นแป้งบางๆต้นหอมและก็ซอสหอยซินอาหารจานนี้ได้รับความนิยมในอังกฤษมากครับและรู้จักกันในชื่อของเป็ดหอมกรอบครับก็คือจริงๆแล้วเขาจะเอาหนังนะครับวางแป้งวางหนังวางหอม ใส่ซอสม้วนม้วนม้วนแล้วก็กินครับส่วนหนังส่วนเนื้อเนี่ยก็ให้คนใช้กินไปนะฮะ ไข่เยี่ยวม้าครับคือผลลัพธ์จากกระบวนการหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นเมื่อหลายพันปีมาแล้วครับชาวจีนค้นพบว่าเมื่อเอาดินด่างนะครับมาพอกไข่เป็ดไข่นกกระทาหรือไข่ไก่ก็ตามมันจะเก็บได้นานหลายปีครับและดูเหมือนว่าผู้ค้นพบคือชาวจีนเนี่ยซึ่งเป็นผู้นำปูนขาวมาผสมเพื่อตั้งใจจะปูปูนเอาปูนเนี่ยฉาบบ้านหลังใหม่ครับแต่เขาดันเจอไข่เป็ดที่ถูกเก็บรักษาส่วนดีคือไข่เป็ดคงตกลงไปในในปูนนั้นนะฮะเขารวบรวมความกล้าพอสมควรครับที่จะกล้าชิมมันแล้วเขาก็พบว่าเขาชอบรสชาตินี้ครับจึงลงมือเริ่มผลิตและคราวนี้เขาเติมเกลือลงไปด้วยครับเพื่อให้มันมีรสชาติมากขึ้นแล้วมันก็กลายเป็นสูตรปรุงอาหารล้นเลิศของตะวันออกไกลในที่สุดครับ เดิมนะฮะต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งร้อยวันครับในการบ่มเพาะให้ได้ไข่เนื้อสีดำซึ่งนำไปสู่ชื่อของอาหารจานนี้ว่าไข่ร้อยปีนั่นเองครับ แต่ก็จะมีการปรับปรุงกระบวนการดังกล่าวนะครับทำให้ตอนนี้สามารถผลิตได้ปริมาณมากภายในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ไข่เยี่ยวม้ามีขายมากมายทั่วตะวันออกไกลครับโดยเฉพาะในรูปของอาหารข้างทางรวมทั้งไว้เสิร์ฟในโอกาสพิเศษเช่นงานฉลองระดับชาติหรือว่างานเลี้ยงแต่งงานในฮ่องกงนะครับมีการปรับประยุกต์อาหารจานนี้หลายแบบชัดด้วยการไปนำไปหุ้มด้วยปลาป่นแล้วก็กับเกล็ดขนมปังแล้วก็ทอดกรอบเพื่อเอาไว้เสิร์ฟเป็นอาหารว่างฟังดูคล้ายๆกับไข่สกอชที่เคยพูดมาก่อนหน้านี้แต่ไข่สกอชเนี่ยข้างในเป็นไข่ต้มแต่อันนี้ข้างในคือไข่เยี่ยวม้าสีดำๆเลยนะครับไข่ชนิดนี้นี้มีกลิ่นฉุนจากแอมโมเนียครับซึ่งทำให้ผู้คนเนี่ยเผลอคิดไปว่าวิธีการถนอมอาหารไข่อาหารชนิดนี้ก็คือนำไปแช่ปัสสาวะนานสามเดือนซึ่งเมื่อทดลองดูแล้วปรากฏว่ามันไม่เป็นเรื่องจริงครับกลิ่นแอมโมเนียนั้นมันเกิดจากปูนขาวครับซึ่งหมักห่อเอาไว้แล้วมันเกิดการหมักและให้เกิดกลิ่นนี้ขึ้นมาแต่ว่าตำนานนี้มันก็ยังคงอยู่ครับด้วยเหตุนี้ครับในชื่อภาษาไทยเราก็เลยเรียกไข่ชนิดนี้ว่าไข่เยี่ยวม้าครับ อย่างไรก็ตามครับจีนไม่ใช่ชาติเดียวที่มีอาหารลักษณะนี้นะครับอาหารโบราณฝรั่งเศสก็มีเหมือนกันครับชื่อว่าปาเต้แล้วก็มีอายุราวสูตรแบบร้อยกว่าปีรวมถึงพุดดิ้งพลัมซึ่งก็มีลักษณะคล้ายๆกันเนี้ยก็มีอายุเป็นร้อยปีเช่นเดียวกันครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของอาหารจีน อาหารแมสระดับโลกนะครับและเป็นอาหารที่หรูหราอลังการ จริงๆแล้วก็มีเนื้อหามากกว่านี้นะฮะแต่ว่าหลายอันเนี่ยคิดว่าก็คงจะไม่เป็นที่รู้จักแน่นอนครับคลิปนี้เอาเฉพาะเนื้อหาที่มัน เป็นที่รู้จักจริงๆเอาละครับตอนต่อไปของตำนานอาหารโลกครับ เราจะไปสู่อาหารของเทศกาลสำคัญของโลกหนึ่งเทศกาลครับ เป็นเทศกาลที่ฉลองกันทั่วโลกจริงๆแม้แต่บ้านเรายังฉลองเลยครับนั่นก็คือคริสต์มาส ในประเพณีคริสต์มาสมีอาหารประจำเทศกาลด้วยนะครับซึ่งอาหารนั้นจะเป็นอะไรบ้างอย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ